ทั้งหมด 6 เมนูด้วยกันนะชุดกุ้งลวกจิ้มค่ะก็ ขนาดไซส์แบบโอ้โห ดูจากความแบบพริกเนาะความพริกกลิ่นนี่คือขึ้นมาแล้วแบบหอมแน่นอน อร่อยแน่นอนปลาทอดค่ะ เสิร์ฟพร้อมกับยำมะม่วงขออนุญาต ก็คือเป็นน้ำยำมะม่วงมาคู่กันแบบนี้เลยปลาทอดกรอบๆร้อนๆแบบนี้เลยนะคะต้มยำปลานะคะ ให้เห็น โอ้อร่อยค่ะ สามเมนูแรกนะคะที่แนะนำไปก็คือเป็นเมนูซีฟู้ดอันนี้เราจะลงโต๊ะครั้งเดียวมีอีก3เมนูถัดไปนะเป็นผัดผักค่ะนี่เป็นผัดผักกาดขาวเห็ดหอมกระซิบมาว่าเมนูนี้มันเติมได้ตลอดเติมได้ไม่อั้นจนกว่าเราจะอิ่มได้เลยยำค่ะ ก็เป็นยำรวมนะคะ มีทั้งกุ้ง ลูกชิ้น หอย เป็นเมนูยำนะคะยำรวมอันนี้ก็เติมได้เหมือนกัน โห แบบ ทอดมันค่ะ เสิร์ฟมาพร้อมน้ำจิ้มเลยค่ะ อันนี้ก็คือแบบน่ากินมาก โอ้ย ขอแบบซูมอาหารหน่อยก็1โต๊ะนะคะจะเป็นเซตแบบนี้เลย เมนูนี้นะคะจะเป็นเมนูหลักนะคะแต่มีแบบที่รายการเติมได้ค่ะจะมีสลับกันไปตามวันคู่กับวันคี่จะมีไม่เหมือนกัน แล้วก็มาพร้อมกับข้าวสวยร้อนๆไฮไลท์น้องกุ้งใหญ่มาก คือขนพริกมาทั้งสวนแต่จริงๆก็คือไม่ได้เผ็ดมากขนาดนั้นนะแต่รสชาติกลมกล่อมกำลังดี เชื่อได้เลยเราจะชิมครบทุกเมนูแล้วหลังจากนี้ปั้นกำลังพอดี ไม่หนามากแล้วก็คือแบบ สุกทั่ว อร่อย แล้วก็ขอตัวไปทานต่อแล้ว